ครูเอิญวัดใหญ่ เปลี่ยนลุคใหม่มาสอนเด็กๆ
นี่ใครเนี่ยภารโรงคนใหม่เหรอ
ไม่ใช่ครับนี่ครูคนใหม่ประจำที่นี่ครับชื่อคุณครูฉลาดเฉลียวเขียวอำไพรครับ
ฉลาดจริงหรือเปล่า
ก็ฉลาดตามชื่อครับ
ครูจะต้องหัวไวนะยังถามปุ๊บ
ก็ ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บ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 ครับ
เฮ้ย
ไอ้หัวไวว่ะ
ธรรมดาซะแล้วจับตรงไหนตอบตรงนั้น
ครับผม
หัวโอ้ยเตะเตะ ได้อยู่ได้อยู่
กินข้าวว่าพี่กินแต่บะหมี่คุกพี่อะ
เฮ้ยเป็นครูจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงครับ
หัวไวจริงหรือเปล่า
ก็พอสมควรครับ
จับตรงไหนตอบตรงนั้น
ครับผม
ยัง
ตูดไหล่ครับ
เฮ้ย
หัวอย่าเล่นหัวสิครับเราเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นนักเรียนมาเล่นหัวผู้ใหญ่ไม่ดีนะครับ
เฮ้ยไม่เล่นไม่ได้อะ
เล่นไม่ได้เหรอวะ
โบ๊ะทีนี้
เล่นได้เปล่าเนี่ยถามว่าเล่นได้หรือเปล่า
ก็อย่าเล่นเลยดีกว่าครับเราเป็นเด็กนักเรียนมันไม่ดีนะครับ
อย่าซีเลงนะเดี๋ยวซูลิง
อะไรซีเลง อะไรซีเลงซูลิงอะไร
เข้าใจเปล่า
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มครึ่งนักเรียนป่วนจนครูต้องเดินแรง
มึงถามมึงวางงานกูเรื่องไงมึงถามได้ยังไงโดนอะไร มึงถามอะไรวางอะไรถามอะไรกูจำมึงได้ละมึงไงเมธากูจำมึงได้แล้วเมื่อกี้ถามอะไร
ครูผมก็แค่หยอกเล่นครับเทินขาครับหลังครับหลังหัวครับหัว เอาหัวครับหัว
ว่องไวว่องไว
พี่เอิร์นเล่นพี่หน่อยพอมันที่มันเลยธงแล้ว
เฮ้ยเลยธงอะไร
พี่ตีผมขนาดนี้แฟนคลับผมเยอะนะ
แฟนคลับเยอะแฟนคลับ ไม่สน